กัน
กอดคอกันมาทั้งเทีย
เร่งความตีเขาเร่งล่มบ่เขาจังได
ถ้าเล่นต้นกับมวลไซ
เอ้า
คือกัน
คือกันซ้ำกันละ
สำบายดีบ่พ่อเป็นหยังแน่บ่ครับ
เก็บแน่นิดหน่อย
พี่น้อง FC หลายท่านเพิ่นก็ได้ยินข่าวเพิ่นก็ถามข่าวอยู่
เก็บแน่นิดหน่อย
เจ็บซ้ำใด
ขาบวมขาบวม
โอ
ขาบวมเล้ย
แสดงว่าก็หนักปานกลาง
หนักปานกลางกันมันบ่ปล่อยเข้าป่าเลยมัน
บาทในงวดนี้นะครับพอมีตัวใดเป็นพิเศษเน้นหนักบ่ครับสำหรับปล่อยบนมานะครับในมื้อนี้
ตอนนี้พิเศษก็คือ ที่เก่าตัวเดียว
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อผู้ใดที่เพิ่นเข้ามาครั้งแรกเห็นครั้งแรกนะครับ
หมดก้อนใน907
907
แม่นเด่นที่เก่าเนาะ
เด่นที่9ล่างอย่างเดียวบ่ครับเฉพาะล่าง
หลังเดียวแต่จับปูก็ถือ
แต่จับโตให้บ่เขาแต่เด่นล่างนี่มาตรงๆ
แม่น แม่น
ครับผมถ้าพี่น้องผู้ใดเพิ่นมักจับเองเพิ่นก็น่าจะมีโชคกัน
กอดคอกันมาทั้งเทีย
ครับ
อันผู้กอดคอกันมาเนี่ยมันก็ผมก็บ่ใคร
ครับ
ผมก็บ่มีดวงน้ำที่ซื้อน่ะคันผมบ่ซื้อที่ให้ที่ออกโตนั่นว่าล่ะ
ครับ ได้ก็ลองเอาไปเป็นแนวทางเด้อพี่น้องนะครับสนับสนุนการหยิบจับสลากกินแบ่งเท่านั้นนะครับ
ผิด เป็นตามสูตรเหรอเดี๋ยวข้าวเดียวข้าวเดียวไม่ต้องปิดหรอก ก็ต้องปิด
แล้วสูตรของพ่องวดนี้นี่พ่อสิปล่อยเต็มเลยหรือจะได้ครับผมสลับบนขึ้นล่างก่อนนะครับ ของงวด
เอาสิเอาบนก้อนสิ เนี่ย บอกว่าอะไรวะบนเอาบนเนาะ
ครับผม
บนก้อน
อ่ะมันเดี๋ยวบนก่อนแล้วล่างเหรอพ่อครับล่าง
ล่างค่อยเอาอีก
ครับล่างเขาอีกครับแสดงว่าพี่น้องเขาก็ต้องรออีกที่หนึ่งตัวนี้ อ่ะกดไลค์กดรอพิมพ์รอพิมพ์ชัยไปเลยนะครับผมเพื่อไปเป็นการเสียเวลาเนาะอ่ะก็ให้พี่น้องคนพูดเดี๋ยวเลยครับผมเขียนเดี๋ยวเลยครับ
บน
ดังๆเลยครับสาม
สามตัวบน
เดี๋ยวเขียน
ตัวบน
ครับสามตัวมีกี่ชุดกี่หางครับ
กัน
นี่มีหางเดียว
ฮะ
มีหางเดียว
หางเดียวเลย
มีหางเดียวเท่านั้นนะ
แม่
สามตัวบน
8 8 4 9
ตัวใหญ่ๆได้ตัวน้อยว่าเอา
บ่าวอีสานก็มือสั่นๆเลย
สามตัวบนนะครับสำหรับ
สามตัวบน
แนวทาง พ่อไสวบุรีรัมย์ ย้ำนะครับเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นขอให้
อันไหนก็บ้าง
8 4 9
ทุกคนทุกท่านนะครับนำไปวิเคราะห์พิจารณานะครับ
8
เดือนสี่
เม็ดเดียวเลย
เดือนเดียว
8 4 9ตัวเดียวเนี่ยตัวเรียน
สองตัวนี่ตัดตัวไหนครับเนี่ยครับ
วิ่งสี่วิ่งสี่
นะ
พ่อไสว
วิ่งสี่
วิ่งสี่เลย
แม่น
บนวิ่ง สี่
สี่ตัวเดียว
เดี๋ยว
เขียนเครื่องเปียงแยกมาเปียงหาเราเขียนสองตัวนี่
อะไรเนี่ย สองตัวเดี๋ยวตัดออกมามันกับสามหางเอง
ตัด ให้เราตัดเลย
เดี๋ยว
เราตัดออกมาโหลด
ผมตัดแค่สี่เก้าตัวเดียวนะ แต่ถ้าพวกเจ้าที่แล้วแต่ที่ตัดแล้วแต่อันนั้นตอนนั้นนะ
เดี๋ยวเขียน ดีๆกัน วิ่ง4ตัวเดียวตัดตัวไหนครับ
ที่เก่า
เอา49ตัวเดียวเลยนะ
แม่
ห่วย
เดี๋ยวถ้าที่เพิ่น
แน่นอนเลย
มันเห็นมันเดี๋ยวเพิ่นไปตัดเองเนาะไอ้
จะได้โตมากแต่บ่าวอีสาน
FC ตัดเองเนาะ
ครับผม
ถ้าเพิ่นมักจังไดก็เขาว่ากันไหม
เอา
จะมัก
49
ตัวเดียวเดี๋ยวผู้ใดติด
ถ้าตัด2ตัวอีมันก็ต้องมี84 89นำเด้
กันนั่นละ
แล้วแต่ผม แต่ผมว่าแล้วแต่จะตัดเอาว่า ผมเฮ็ดได้ซ้ำนั้น
ตัดไปเลย
เอาเขียนให้พี่น้องไปโลดเอา แต่ว่าเราตัดให้น่ะตัวเดียว
ตัว
คือ
เนี่ย
ค่อยวงกลมเอา
49อะ
ตัวค่อยวงกลมเอา
แม่น
ให้พ่อแล้ววงกลมให้ก็ได้ครับ
เอาเป็น89แล้วก็84
84
เป็นแนวทางเด้อครับท่านผู้ชมเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ
แล้วก็พอ เอาบาดนี้ให้พี่น้องเบิ่งรถเนาะ มองพัดลม ให้พี่น้อง
ลงแห้งเหรอ
บ่เป็นหยังหรอกครับ
เห็น
พัดลม
พี่น้องเบิ่ง
เบิ่งเอา ได้คือตัวกล้อง ลางเที่ยคนเบิ่งเพิ่นว่า พ่อไสวคือบ่แนมเบิ่งกล้องนั่น ลางเที่ยเราก็เดี๋ยวเบิ่งกล้องทางพุ่นเนาะ ก็เบิ่งทางพุ่นแน่ทางพี่แน่ลางเที่ยก็
ครับเอาลงไปแล้วก็
เบิ่งกล้องอยู่
พอแล้วครับ โอเคครับ เบิ่งเห็นพี่น้องเอ้ย ไอ้เพิ่น
เอาครับพ่อครับในชุดที่พ่อว่างออกมานะครับแนวทางของรัฐบาลในงวดนี้นะครับพอมีตัวใดเป็นพิเศษเน้นหนักบ่ครับสำหรับปล่อยบนมานะครับในมื้อนี้
ตอนนี้พิเศษก็คือ ที่เก่าตัวเดียว
วงให้พี่น้องนะครับเพื่อเป็นการตัดสินใจง่ายขึ้นนะครับสำหรับพี่น้องหลายๆท่านที่อาจจะถามแทนเลซี่เนาะว่าให้มาแบบนี้แล้วล่ะพ่อในส่วนตัวของพ่อนะครับผู้นะครับมีพิเศษมีชอบแบบใดให้วงให้แน่ครับแถมถามแทนพี่น้อง
วงแล้ว
สามตัววงกลมน้องครับพ่อ
บ่ต้องวงดอกมีตัวเดียว
มันก็สามตัวเดียว
ตัวเดียวตัวเดียวเนาะ
เอาหมาย
โอ้อาจารย์พ่อมีตัวเดียว
<laughs> มีเงินอยู่แล้ว
วงกลมมันชัดๆเด่นๆนั่นแหละเนาะ
โอ้ วงให้ชัดๆ
โอ้มันชัดแล้วเนาะ
ครับ ให้มันชัดๆเด่นๆเลยนะ
เอาเขียนหนึ่งเอา
นี่เลยพี่น้องนะครับ
นี่
เดี๋ยวขอแจ้งให้ทีหนึ่งเด้อนะครับพ่อไสวงวดวันที่16เมษายน2567
ครับ
3ตัวบนแล่นวิ่ง4นะครับ3ตัว8 4 9เน้น49 89
84
84งวดนี้จัดหนักจัดเต็มย้ำว่าเป็นแนวทางเท่านั้นครับ เอาพ่อครับผม เราว่าพ่อจะได้ก็สลิงควมตีก็สลิงล่มบ่คือจังได
ตะเหลี่ยงต้นกับมวลไฟ
เอ้า
ช่วยกัน
คือกันซ้ำกันละ
สำบายดีบ่พ่อเป็นหยังแน่บ่ครับ
เก็บแน่นิดหน่อย
พี่น้อง FC หลายท่านเพิ่นก็ได้ยินข่าวเพิ่นก็ถามข่าวอยู่
เก็บแน่นิดหน่อย
เจ็บซ้ำใด
ขาบวมขาบวม
โอ
ขาบวมเล้ย
แสดงว่าก็หนักปานกลาง
หนักปานกลางกันมันบ่ปล่อยเข้าป่าเลยมันบ่ พวกผมเขาละตายแท้ๆแล้วนะมันไม่เงี้ยกัน
มันเป็นยามคืนมันเป็นยามเว้นเหรอพ่อ
มันเว้นเนี่ยบ่ายตรงบ่ายโมงเดียว
ครับพี่น้อง FC เพิ่นได้ยินข่าว
กำลังดี
เพิ่นก็ถามว่าอ้าวพ่อไสวได้ยินข่าวว่ารถ ส้นกันเป็นจะไดเป็นจะไดเนาะก็เลยถามข่าวถามข่าวนำพี่น้องครับ นะครับเด้อนะครับสำหรับแนวทางของพ่อไสวงวดนี้ก็ปล่อยมาแล้วจะได้ก็ไปเป็นแนวทางนะครับ ทางช่องทางทีมงานทุกท่านนะครับ ไม่มีการวางลิงก์การพนันทุกชนิดนะครับสนับสนุนการหยิบจับรัฐบาลเท่านั้นนะครับขอบคุณพ่อไสวหลายๆครับผมที่ได้มาแบ่งปันแนวทางในงวดวันที่16ครับพ่อ ครับผมสวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนะครับผมสำหรับแนวทางพ่อไสวนะครับย้ำนะครับเป็นเพียงแนวทางนะครับหาหยิบจับกับสลากกินแบ่งเท่านั้นนะครับขอให้ทุกท่านนะครับนำไปวิเคราะห์พิจารณาดีๆนะครับผม
ับ
ครับสำหรับแนวทางนะครับสำหรับแนวทางพ่อไสว
เอามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยครับเด้อ
พ่อไสวนิดนึง
นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะ
เอานี่
ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทาง
นะครับพี่น้อง ใดที่เขามาว่าท่านก็
ยังเหลืออีก
นะครับนำไปหยิบจับกับสลากกินแบ่งได้นะครับเนาะสนับสนุนสลากกินแบ่งเท่านั้น
ล่างนะครับล่าง เพราะเราเป็น เนาะ
นะครับ
ถามพอสมัย
เราช่วยรัฐรัฐช่วยเราขอให้ท่านพิเคราะห์พิจารณาดีๆนะครับผมสำหรับแนวทาง
ไปเป็นอย่าง ล่างอย่างเดียว
ย้ำเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ
ติดตาม
ทุกคนทุกท่านขอให้ทุกคนทุกท่านนะครับผมวิเคราะห์พิจารณาดีๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับเดินทางนะครับกลับบ้านเที่ยวปีใหม่สงกรานต์นะครับเดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัยทุกคนทุกท่านนะครับ ขอให้ท่านเดินทางปลอดภัยนะครับผมมาเที่ยวสงกรานต์ม้วนๆนะครับน้ำพีน้ำนองน้ำพรน้ำเมียน้ำลูกน้ำเมียนะครับพี่น้องอยู่ทั้งบ้านพ่อแม่ที่ นะครับ ครอบครัวยังขอรอนะครับที่เดินทางกลับมา เที่ยวสงกรานต์นะครับผมขอให้ท่านโชคดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ